ค่ะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ Usedcar กาแฟนะคะวันนี้นะคะเรามาพบกันอีกแล้วนะคะ เช่นเคยนะคะกับคลิปนะคะรีวิวรถดีๆนะคะ วันนี้เราจะมารีวิว Honda City นะคะ 1.5S นะคะตัวนี้ราคาอยู่ที่ 439,000 บาทค่ะ 439,000 บาท ปี 2018 ค่ะไมล์อยู่ที่ 70,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะปี 2018 นะคะไมล์ 70,000 กิโลเมตรนะคะตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่ 439,000 บาทค่ะ 439,000 ผ่อนเท่าไหร่เอ่ย ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 8,200 8,300 ค่ะพี่ไม่เกิน 8,500 นะคะสำหรับใครที่อยากได้ Honda City นะคะ บอกเลยว่าตัวนี้นะคะ เป็นสีบลอนด์นะคะ สีเทานะคะ ดูแลรักษาง่ายนะคะ ไม่เปื้อนยากนะคะ สามารถดูแลรักษาง่ายเลยนะคะ ดูจากโครมหน้าที่ ลดลงมานะคะ บอกเลยนะคะว่าตัวนี้นะคะ เครื่องโครมหน้านะคะ ยังใสๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยบุบนะคะ ไม่มีไอน้ำนะคะขึ้นมานะคะ ตัวนี้นะคะยังใสๆยังสวยๆแบบนี้เลยนะคะ กระจังหน้าตกแต่งมาเป็นโครเมียมนะคะ ยาวคาดยาวคาดใหญ่นะคะ แล้วก็มีตัว พลาสติกนะคะที่ออกแบบมาเป็นเหมือนรังผึ้งนะคะ สอดรับอยู่ด้านใต้นะคะ กับตัว ป้ายทะเบียนตัวนี้นะคะ4กลนะคะ7555นะคะ5หลังเลยนะคะ ความสุขล้นเหลือเลยนะคะอ่ะเรามาดูตัวล้อกันดีกว่านะคะล้อตัวนี้นะคะเป็นล้อกระทะนะคะเป็นล้อกระทะฝาครอบนะคะ จากโรงงานเลยทีเดียวนะคะกับล้อ Honda นะคะเป็นล้อเดิมจากเป็นตัวเดิมจากโรงงานนะคะ กระทะตัวเดิมจากโรงงานนะคะ เราในส่วนของตัวยางนะคะ ยางตัวนี้นะคะเป็นยางปี 2020 ค่ะ เป็นยางปี 2020 นะคะ ดอกยางยังหนา ดอกยางยังแน่น ดอกยางยังตึงอยู่นะคะ สามารถขี่ได้อีกนานนะคะ อ่ะเรามาดูในตัวกระจกข้างดีกว่านะคะ กรอบกระจกข้างตัวนี้นะคะ เป็นสีเทาเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ บอดี้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ มาในส่วนของด้านหลังนะคะ ด้านหลังตัวนี้เนี่ยนะคะ ก็เป็นไฟ LED ค่ะ ไฟ LED ด้านหลังนะคะ สวยๆนะคะ สภาพเดิมๆกรอบสวยๆแบบนี้เลยนะคะด้านหลังนะคะ ก็มีคิ้วกระจกข้างเป็นพลาสติกนะคะ แล้วก็มีตา Honda เป็นโครเมียมนะคะสำหรับ Honda ตัวนี้นะคะ ฝนตกนะคะ ก็เลยเปียกนะคะอ่ะเรามาดูด้านในกันก่อนดีกว่านะคะ ตัวนี้นะคะ ให้กุญแจเป็นแบบนี้นะคะ เปิดนะคะ แล้วก็เข้าไปดูนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ ด้านในนะคะ แผงกระจกแผงประตูข้างนะคะ ก็ประกอบไปด้วยนะคะ ตัวที่ล็อกนะเปิดล็อกประตูนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นสีเป็นตัว พลาสติกนะคะ แล้วก็เป็นระบบนะคะที่เป็นออโต้นะคะฝั่งคนขับนะคะ สวิตช์ปิดเปิดประตูนะคะ ด้านในนะคะมีปุ่ม econ มาให้นะคะ แล้วก็เป็นพวงมาลัยนะคะ ธรรมดาสีแบบธรรมดาหุ้มหนังนะคะ สภาพเดิมสภาพดีสภาพสวยๆแบบนี้เลยไม่มีเยินนะคะอ่ะแล้วก็ตรงนี้นะคะก็เป็น ตัวเครื่องนะคะ เครื่องสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นเครื่องเล่นนะคะ ที่ใส่เข้ามานะคะ เป็นเครื่องเล่นตัวเดิมจากโรงงานนะคะ และด้านล่างนะคะเป็นแอร์อนาล็อกนะคะ ตัวนี้ยังเป็นแอร์อนาล็อกอยู่นะคะ แต่ว่าปุ่มอนาล็อกของเขานะคะ ยังสภาพดียังแบบ มีตัวล็อกนะคะหมุนไปแล้วแบบล็อกกึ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 กนะคะ ยังอยู่ในสภาพดีอยู่นะคะ ก็เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้นะคะ อ่ะด้านในนะคะเป็นตัวเบาะผ้านะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เป็นตัวเบาะผ้านะคะ สีดำเนี่ยนะคะ ระบายอากาศดีนะคะ แล้วก็ texture ตรงกลางนะคะ ก็ทำมานุ่มนะคะทำมาดีเลยนะคะ การที่เขาใส่ลวดลายมาแบบ ลวดลายมาตรงกลางอ่ะไม่ได้ใส่มาแบบว่าให้มันสวยงามอย่างเดียวนะคะ เหมือนเขาออกแบบดีไซน์มาแล้วนะคะ ให้สอดรับให้นุ่มนะคะ ให้ยืดหยุ่นนะคะ กับการนั่ง นะคะ อ่ะเรามาดูกันนะคะว่าตัวของ ด้านหน้านะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ แต่เอาจริงๆนะคะ แฟร์ก็อยากจะดูตัว ฝากระโปรงหลังนะคะ แต่ตอนนี้กำลัง หาปุ่มอยู่นะคะ ไม่รู้อยู่ไหน นะคะ อ่ะเราไปดูตรงตัวเครื่องกันเลยดีกว่านะคะ ตัวเครื่องนะคะ ตัวนี้นะคะ เจอแล้วนะคะ เราไปดูด้านหลังกันก่อนเลยดีกว่านะคะ ตัวด้านหลังนะคะห้องเก็บสัมภาระนะคะ กว้างๆแบบนี้เลย เรามีถาดรองสัมภาระมาให้นะคะ คนใดคนท่านท่านผู้ชมท่านไหนหรือลูกค้าท่านไหนที่ซื้อไปนะคะ กังวลจังเลยว่าจะไม่ได้ถาดรองสัมภาระหรือว่ามีพรมด้านหลังนะคะ บอกเลยนะคะ เราใส่มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ไปครบชิ้นแบบนี้เลยค่ะ ด้านล่างนะคะ มีแม่แรงนะคะ อุปกรณ์ฉุกเฉินและล้ออะไหล่ให้ค่ะดูซีลนะคะซีลทางมะพร้าวนะคะซีลทางมะพร้าวนะคะ ก็ยังเป็นซีลเดิมจากโรงงานแบบนี้เลยนะคะ แบบเดิมๆแบบนี้เลยค่ะ ไม่มีการชนไม่มีการเปลี่ยนมานะคะ น็อตนะคะ ด้านหลังนะคะ ไม่มีรอยขยับไม่มีรอยถอดออกนะคะ บอกเลยนะคะว่าตัวเดิมตัวเดิมจากโรงงานจริงๆนะคะเราไปดูเครื่องยนต์กันดีกว่านะคะ สำหรับเครื่องยนต์ของ Honda City 1.5S ตัวนี้นะคะเป็น iVTEC นะคะ 4 หัวสูบนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์สภาพดีสภาพเดิมนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็บอกเลยนะคะว่าเครื่องยนต์ของเขานะคะ คนเก่าดูแลดีมากนะคะ เม็ดรอยแต้มสีจากโรงงานยังอยู่นะคะ การไหลหยดไหลย้อยของน้ำมันนะคะไม่มีนะคะ ตรวจดูได้เลยนะคะ เดี๋ยวแฟร์ซูมดูใกล้ๆนะคะสำหรับใครนะคะที่เป็นห่วงนะคะ เรื่องของเหลวภายในตัวรถนะคะบอกเลยนะคะ ว่าเรามีบริการเปลี่ยนให้ก่อนปล่อยรถนะคะ ถ้าเกิดท่านนะคะ ลูกค้าท่านผู้ชมท่านใดนะคะ อยากจะซื้อรถตัวนี้จองรถตัวนี้นะคะ วันก่อนรับรถเรามีบริการทรีทเมนต์รถให้นะคะ เก็บงานให้นะคะ อาบน้ำรถให้นะคะ และเรายังเปลี่ยนของเหลวให้อีกนะคะ เพราะฉะนั้นบอกเลยนะคะ ใครอยากจองนะคะ สามารถติดต่อแฟร์ได้เลยค่ะเรามาดูนะคะ ตรงฝากระโปรงรถกันดีกว่านะคะ ฝากระโปรงรถนะคะ ตัวนี้นะคะ มีสติกเกอร์มอกนะคะ ทำให้แบบมั่นใจได้เลยนะคะ ว่าตัวนี้เป็นฝากระโปรงเดิมนะคะ สติกเกอร์เหรียญบาทนะคะ ตัวนี้นะคะยังมีอยู่นะคะ แล้วก็ตัวเม็ดอาร์คต่างๆ นานานะคะ เรียงสวยเป็นเม็ดกลมๆแบบนี้เลยนะคะ ฝากระโปรงนะคะน็อตฝากระโปรงนะคะ ไม่มีขยับนะคะ ไม่ได้ถอดออกนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ คมสันของตัวน็อตนะคะ ยังคมสวยนะคะ อยู่แบบนี้เลยนะคะ เดิมๆเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ Honda City 1.5S ตัวนี้นะคะหลายๆ คนอาจจะชอบนะคะเพราะ Honda City นะคะ ตอนนี้เหมือนหลายๆ คนนะคะ ลูกค้าหลาย ๆ คนถามหาอยู่นะคะ ใครอยากจะซื้อนะคะ สามารถติดต่อแฟร์มาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ที่แฟร์ทิ้งไว้ด้านล่างแล้ว เบอร์แฟร์สามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะคะ สามารถโทรมาคุยนะคะ หรือทักไลน์มาคุยกันนะคะ เกี่ยวกับรายละเอียดการซื้อรถนะคะ ตัวรถนะคะ แฟร์จะอธิบายให้ฟังนะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ หรือว่าใครนะคะอยากให้แฟร์ติดต่อกลับนะคะ สามารถทิ้ง ID Line หรือว่าทิ้งเบอร์โทรไว้ในใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะแฟร์จะติดต่อกลับไปนะคะ ขอขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่ดูมาถึงตอนนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะแฟร์ก็ขอตัวลาไปก่อนกับ Honda City 1.5S นะคะ ใครชอบขอฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้แฟร์ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ